สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเรา Arokaya Variety
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Arokaya Variety ครับ ผมปวิชยาแดงเรือนรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการ คุณผู้ฟังครับ รายการ Arokaya Variety ไม่ได้มีเพียงความบันเทิงเท่านั้น แต่ยังมีสาระดีๆที่จะพาให้คุณผู้ฟังห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ด้วยการรู้เท่าทันและป้องกันไว้ก่อนครับ โดยทางรายการนะครับ มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ นายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุล แพทย์ประจำเกรียงศักดิ์การแพทย์ เป็นที่ปรึกษาประจำรายการครับ คุณผู้ฟังครับ เดี๋ยวนี้ใครๆก็ต้องเผชิญกับความเครียดในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเครียดเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว เรื่องความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง หรือแม้แต่การใช้ชีวิตประจำวัน อย่างการตื่นนอน เดินทางไปทำงาน เจอปัญหารถติดก็ทำให้เกิดความเครียดได้แล้ว แต่ระดับความเครียดมากแค่ไหนนะครับ ถึงจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าโรคเครียด แล้วเรานะครับควรจะรับมือกับโรคนี้ได้อย่างไร คุณผู้ฟังครับ หัวข้อที่จะนำมาพูดคุยในวันนี้นะครับ ก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับโรคเครียดภัยเงียบคนทำงานกันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันในรายละเอียดนะครับ ให้เราไปฟังเพลงกันก่อนครับ
เอ๊ะ เอ๊ะ ใครกันที่เพิ่งเดินผ่านแต่มองจากนั้น เอ๊ะ คนนี้ก็ดูดี ดูน่ารัก เอ๊ะ เอ๊ะ เธอมองฉันเหมือนเธอวันวันเธอบอกว่าฉันนั้นไม่ดีไม่ควรทำ ทำไมทำอย่างนั้น โลกนี้ช่างสวยงาม ไม่อยากจะพลาดความงดงามนั้น ฉันหาทุกคำมาอธิบายเท่าไหร่ แค่อยากให้เธอเข้าใจ ว่าจริงๆแล้วฉันรักเธอ แม้ว่าอาจจะเพลอมองใคร แต่ว่าไม่ได้คิด เธอนั่นแหละที่คิดมากไปรู้ไหม ยังไงฉันก็รักเธอ เห็นฉันมองคนนี้คนนั้นบ่อยๆเป็นสิบเป็นร้อยฉันก็มองได้ทุกคนไม่มีปัญหาฉันเผลอไม่ได้แปลว่ารักสักหน่อยอย่าเพิ่งใจน้อยนะคนดีคอยเธออย่าไปถือสา โลกนี้ช่างสวยงาม ไม่อยากจะพลาดความงดงามนั้น ฉันหาทุกคำมาอธิบายเท่าไหร แค่อยากให้เธอเข้าใจ ว่าจริงๆแล้วฉัน รักเธอแม้ว่าอาจจะเผลอมองใครแต่ว่าไม่ได้คิดเธอนั่นแหละที่คิดมากไปรู้ไหม ยังไงฉันก็รัก ฉันรักเธอ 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 Only you. ฉัน รักเธอแม้ว่าอาจจะเผลอมองใครแต่ว่าไม่ได้คิดเธอนั่นแหละที่คิดมากไปรู้ไหม ยังไงยังไงก็ฉัน รักเธอแม้ว่าอาจจะเผลอมองใครแต่ว่าไม่ได้คิดเธอนั่นแหละที่คิดมากไปรู้ไหม ยังไงฉันก็รักเธอ ยังไงฉันก็รักเธอ ไม่ได้คิดเธอนั่นแหละที่คิดมากไปรู้ไหม ยังไงฉันก็รักเธอ ยังไงฉันก็รักเธอ คิด เธอนั่นแหละที่คิดมากไปรู้ไหม
คุณผู้ฟังครับโรคเครียดนะครับคือสภาวะที่เราเผชิญกับสถานการณ์หรือสิ่งที่เข้ามากดดันคุกคามต่อร่างกายและจิตใจเกิดความทุกข์ความกดดันไม่สบายใจคับข้องใจยากต่อการรับมือและส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันนะครับเช่นนอนไม่หลับอารมณ์เศร้าหมองไม่สดใสปวดศีรษะซึ่งอาจทำให้เกิดโรคอื่นๆตามมาได้ คุณผู้ฟังครับ ให้เรามาเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมกันนะครับ ในช่วงรู้ไว้ใช่ว่าครับ
รู้ไว้ใช่ว่า
คุณผู้ฟังครับ แต่ละคนนะครับ มีการรับมือกับความเครียดไม่เหมือนกันครับ บางคนนะครับ อาจจัดการกับเรื่องที่เกิดขึ้นได้ แต่บางคนนะครับ อาจไม่สามารถรับมือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ หรือยากต่อการจัดการ จนเกิดเป็นความเครียดขึ้น เมื่อเกิดความเครียดนะครับขึ้น ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนความเครียดสองชนิด ที่เรียกว่าฮอร์โมนคอร์ติซอล และฮอร์โมนอะดรีนาลีนออกมาครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ ผู้ป่วยมักมีอาการเครียดไม่เกินหกเดือน และสามารถหายเป็นปกติได้ ระดับความเครียดนะครับ ที่สามารถนำไปสู่โรคเครียดได้มีทั้งหมด สาม ระดับได้แก่ หนึ่ง นะครับ ความเครียดที่เกิดขึ้นทันทีระยะสั้น เช่น อากาศร้อน ตกใจ กลัว หิว เป็นต้น ซึ่งความเครียดในลักษณะนี้นะครับ เมื่อเกิดขึ้นแล้ว ร่างกายจะตอบสนองทันที โดยการหลั่งฮอร์โมนความเครียด เมื่อความเครียดนะครับ ความกังวลดังกล่าวนี้หมดไป ร่างกายจะกลับสู่สภาวะปกติครับ ระดับที่สองนะครับ ก็คือความเครียดที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันหลายอย่าง เช่น มีปัญหาสุขภาพ หลังจากนั้นทะเลาะกับครอบครัว มีปัญหาเรื่องงาน เป็นต้นครับ และความเครียดระดับสุดท้ายนะครับ ก็คือ ความเครียดความกังวลที่เกิดขึ้นยาวนานต่อเนื่องกัน จนกลายเป็นความเครียดเรื้อรังนะครับ ส่งผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจระยะยาวครับ คุณผู้ฟังครับ โรคเครียดนะครับ เกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ สามารถแบ่งออกเป็นปัจจัยหลักๆได้ดังนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือปัจจัยภายในนะครับ เช่น ความเครียดจากการเจ็บป่วยของร่างกาย โรคภัยต่างๆ รวมถึงโรคทางจิตเวช เช่น วิตกกังวล ซึมเศร้า หรือปัญหาจากความบกพร่องของสารเคมีในสมอง ความเหนื่อยล้า พักผ่อนไม่เพียงพอ และปัจจัยอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือปัจจัยภายนอกครับ เช่น ความเครียดที่เกิดขึ้นจากการทำงาน การเรียน รายได้ ปัญหาทางการเงิน หนี้สิน การใช้ชีวิตประจำวัน ปัญหาด้านความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ทะเลาะกับคนในครอบครัวหรือแฟน ปัญหาการเมือง สังคม ความปลอดภัยในชีวิต การสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักหรือสัตว์เลี้ยงเป็นต้นครับ โดยอาการของโรคเครียดนะครับ โดยทั่วไปมีดังนี้ อารมณ์เปลี่ยนแปลง เช่น หม่นหมอง ไม่สดใสร่าเริง ไม่มีความสุข หรืออาจจะหงุดหงิดง่ายขึ้น แยกตัวออกจากสังคมหรือคนรอบข้าง เห็นภาพเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกเครียด หรือสะเทือนใจเกิดขึ้นซ้ำๆ ปวดกล้ามเนื้อ ปวดตึงตามตัว ปวดศีรษะ อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย ไม่มีสมาธิหรือสมาธิสั้น วอกแวกง่าย หัวใจเต้นเร็ว ใจสั่น เหงื่อออกที่ฝ่ามือ มือเท้าเย็น หายใจไม่สุด และเจ็บหน้าอก ปวดท้อง หรือรู้สึกไม่สบายท้อง กรดไหลย้อน กรดในกระเพาะอาหาร ท้องอืด ท้องร่วง หรือท้องผูก มีปัญหาการนอนหลับ รับประทานอาหารมากขึ้น หรือน้อยลงกว่าปกติครับ ได้ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว คุณผู้ฟังหลายท่านอาจมีข้อสงสัยว่า เราจะรู้ได้อย่างไรครับว่า เครียดแค่ไหนจึงควรปรึกษาแพทย์ คุณผู้ฟังครับ หากรู้สึกว่าความเครียดที่เกิดขึ้นนั้นส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน เกิดความเจ็บป่วยต่อร่างกาย นอนไม่หลับ หรืออาการที่ส่งผลกระทบอื่นๆ ควรรีบปรึกษาจิตแพทย์ทันที เพื่อจัดการความเครียดและโรคเครียดที่เกิดขึ้น ทั้งการรักษาด้วยการใช้ยา การพูดคุยเพื่อปรับความคิด รวมถึงป้องกันการเกิดโรคแทรกซ้อนอื่นๆตามมาครับ คุณผู้ฟังครับ ช่วงนี้พักเรื่องเครียดๆด้วยการมารับฟังบทเพลงที่เตรียมมาฝากคุณผู้ฟังกันก่อนนะครับ กับช่วงบทเพลงจากใจครับ
บทเพลงจากใจ
ตาที่กลั้นเอาไว้ก็พลันไหลออกมา ปัญหาที่เก็บเอาไว้ก็พลันวิ่งเข้าตาย รสชาติของชีวิตที่น่ากลัว คือกลัวการว่าใครไม่เข้าใจ โอ้เธอเบื่อ และท้อเกินกว่าจะมีใครเข้าใจ โลกนี้มันโหด ร้ายกับเธอเกินไป กับเธอมากไป เธอคงแบกความหวังมากเกินไป เธอเริ่มเหนื่อยและล้าทั้งหัวใจ ใครคงฝากความหวังไว้มากมายกับเธอ และไม่รู้ต้องไปอีกเท่าไร และไม่รู้ต้องเดินอีกไกลแค่ไหน กว่าจะถึงจุดหมายที่เธอวาดเอาไว้ โอ้เธอเบื่อ และท้อเกินกว่าจะมีใครเข้าใจ โลกนี้มันโหด ร้ายกับเธอเกินไป กับเธอมากไป เธอคงแบกความหวังมากเกินไป เธอเริ่มเหนื่อยและล้าทั้งหัวใจ ใครคงฝากความหวังไว้มากมายกับเธอ และไม่รู้ต้องไปอีกเท่าไร และไม่รู้ต้องเดินอีกไกลแค่ไหน เธอคงแบกความหวังมากเกินไป เธอเริ่มเหนื่อยและล้าทั้งหัวใจ ใครคงฝากความหวังไว้มากมายกับเธอ และไม่รู้ต้องไปอีกเท่าไร และไม่รู้ต้องเดินอีกไกลแค่ไหน กว่าจะถึงจุดหมายที่เธอวาดเอาไว้ เธอคงแบกความหวังมากเกินไป เธอเริ่มเหนื่อยและล้าทั้งหัวใจ ใครคงฝากความหวังไว้มากมายกับเธอ
คุณผู้ฟังครับสำหรับการวินิจฉัยโรคเครียดนั้นแพทย์จะพูดคุยสอบถามอาการที่เกิดขึ้นและสถานการณ์ที่เป็นสาเหตุของความเครียดครับเพื่อเข้าใจที่มาของโรคและเพื่อการวินิจฉัยที่ถูกต้อง โดยโรคเครียดนะครับหรือโรคปรับตัวผิดปกติจะวินิจฉัยเมื่อผู้ป่วยมีความผิดปกติทางอารมณ์หรือพฤติกรรมเช่นเศร้าวิตกกังวลก้าวร้าวรุนแรงเกิดขึ้นภายในสามเดือนหลังพบเจอสิ่งกระตุ้นหรือปัญหาที่ทำให้เครียดครับ เมื่อสิ่งกระตุ้นดังกล่าวหายไป อาการอาจจะคงอยู่ไม่เกินหกเดือน ความผิดปกติดังกล่าวส่งผลให้เกิดความทุกข์ทรมานอย่างมากในจิตใจ หรือส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิต ทั้งการทำงานหรือการเข้าสังคม นอกจากนี้นะครับ อาการดังกล่าวจะต้องไม่เข้าเกณฑ์วินิจฉัยโรคทางจิตเวชอื่น เช่น โรคซึมเศร้า โรคอารมณ์สองขั้ว และโรควิตกกังวลครับ คุณผู้ฟังครับ การรักษาโรคเครียดนะครับ โดยหลักก็คือการรักษาโดยไม่ใช้ยานะครับ เช่น การทำจิตบำบัด เพื่อเข้าใจที่มาของอาการ เข้าใจความหมายของสิ่งกระตุ้น นำไปสู่การเข้าใจตัวเอง มีการจัดการอารมณ์และปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อให้ตนเองดีขึ้น นอกจากนี้นะครับ ยังมีการบำบัดระยะสั้นที่เรียกว่า การจัดการภาวะวิกฤต เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อวิกฤตการณ์ทางอารมณ์ เพื่อให้ผ่านพ้นปัญหาไปได้ในที่สุดครับ สำหรับการรักษาโรคเครียดนะครับ โดยยา แพทย์อาจพิจารณาให้ยาผู้ป่วยในระยะเวลาสั้นๆ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์ ยาที่มักจะใช้ในภาวะนี้นะครับ ก็คือยาคลายกังวลครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วคุณผู้ฟังคงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับว่าจะมีวิธีการดูแลตนเองอย่างไรเมื่อมีความเครียดได้บ้าง คุณผู้ฟังครับ วิธีการจัดการความเครียดที่ทำได้ง่ายๆนะครับ ก็เช่น การพักผ่อน การผ่อนคลายตัวเองด้วยการทำกิจกรรมต่างๆที่ชอบนะครับ เช่น ดูหนัง ฟังเพลง ออกกำลังกาย อ่านหนังสือ หรือการฝึกลมหายใจ การเปลี่ยนบรรยากาศด้วยการไปเที่ยว ชื่นชมธรรมชาติ ออกไปเจอสภาพแวดล้อมใหม่ๆ มองโลกในแง่บวกนะครับ โดยพยายามคิดว่าปัญหานั้นสามารถแก้ไขได้ การพบปะพูดคุยกับเพื่อน คนในครอบครัวก็ช่วยได้เช่นกันครับ หลายครั้งนะครับ การระบายปัญหาที่เราเผชิญอยู่ให้กับคนรอบข้างฟัง ช่วยให้รู้สึกโล่งใจ และก็ยังได้ไอเดียใหม่ๆ ที่เราอาจคิดไม่ถึงในการแก้ไขปัญหาอีกด้วยครับ คุณผู้ฟังครับ ความเครียดนะครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน ทุกเพศ ทุกวัย ซึ่งเป็นเรื่องปกติครับ แต่เมื่อความเครียดนั้นนะครับ มีระดับรุนแรงขึ้น หรือเกิดขึ้นยาวนานเรื้อรัง จำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อหาทางรับมือ และป้องกันไม่ให้เกิดโรคแทรกซ้อนจากโรคเครียดตามมาครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ เบดดี้ ดอท คอม ครับ
เก็บอารมณ์เก็บเอาเรื่องราวนั้นทิ้งไป เก็บเอาแรงที่จะใช้รักใครไว้กับตัวเอง ดีกว่าเอาไปเสียน้ำตา เก็บเอาใจเก็บเอารักที่ให้เขาไป เก็บเอาความตั้งใจและฝันที่เคยวาดไว้กับเขา เก็บคืนมาอย่าเปลืองหัวใจ ฝืนใจ เอา หน่อย ถึงยังรักแต่เขาไม่รักเราคงต้องปล่อย ปล่อยให้เขาไปดีกว่า แล้วมันจะผ่านไป ด้วยดี แล้วใจ ของเธอ จะเปลี่ยนไป แล้ววันหนึ่ง เขาจะหายไป แม้วันนี้จะยังรู้สึก แม้จะยังคิดถึงเขาอยู่ ทุกลมหายใจ ฝืนใจ เอา หน่อย ถึงยังรักแต่เขาไม่รักเราคงต้องปล่อย ปล่อยให้เขาไปดีกว่า แล้วมันจะผ่านไป ด้วยดีแล้วใจ ของเธอ จะเปลี่ยนไป แล้ววันหนึ่ง เขาจะหายไป แม้วันนี้จะยังรู้สึก แม้จะยังคิดถึงเขาอยู่ ทุกลมหายใจ มันจะผ่านไป ด้วยดีแล้วใจ ของเธอ จะเปลี่ยนไป แล้ววันหนึ่ง เขาจะหายไป แม้วันนี้จะยังรู้สึก แม้จะยังคิดถึงเขาอยู่ ทุกลมหายใจ
คุณผู้ฟังครับช่วงเวลาของรายการเราใกล้จะหมดลงแล้วละครับทางรายการของเรามีหนังสือเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพหนังสือเล่มเล็กๆที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้ถึงความหมายของคำว่ารักและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญารวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์และอื่นๆอีกมากมายที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิดคำสอนและแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อนซึ่งอาจทำให้คุณผู้ฟังพบคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตครับ และสำหรับผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะครับทางเรามีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ เพียงแค่ติดต่อเข้ามาหาเรานะครับเขียนและส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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  หรือที่ทางอีเมลนะครับ บี โอ พี แอท voice of peace ดอท โอ อาร์ จี หรือโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ และช่องทางใหม่ของเรานะครับก็คือทาง ไลน์ Official ที่ แอท voice of peace อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับคุณผู้ฟัง วันนี้ขอหนุนใจคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่ว่า มีใครในพวกท่านที่โดยความกระวนกระวายสามารถต่ออายุของตนให้ยืนนานขึ้นอีกนิดหนึ่งได้ สำหรับวันนี้ผมปวิชยาแดงเรือนพร้อมด้วยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วล่ะครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ
ข้าวางใจ ในรั กพระองค์ ข้าวางใจ ในรักมั่นคง เพราะพระองค์ทรงนำข้าไป ไม่หวั่นไหว วางใจ พระองค์ ข้าจะทำตามน้ำพระทัย ข้าจะไป ตามทางพระองค์ เพราะพระองค์ทรงนำข้าไป ไม่หวั่นไหว วางใจ พระองค์ ข้าวางใจ ในรักพระองค์ ข้าวางใจ ในรักมั่นคง เพราะพระองค์ทรงนำข้าไป ไม่หวั่นไหว วางใจ พระองค์ ข้าจะทำตามน้ำพระทัย ข้าจะไป ตามทางพระองค์ เพราะพระองค์ทรงนำข้าไป ไม่หวั่นไหว วางใจ พระองค์ อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆฝากเอาไว้ให้พระองค์ อธิษฐานวิงวอนทุกอย่างด้วยใจขอบพระคุณ พระเยซู ที่ทรงประทานสันติสุขมากมาย จะคอยคุ้มครองใจของข้า ทุกวันทุกเวลา ข้าผจญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าเผชิ ญทุกๆอย่างด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าใด ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ พระเยซู จะทรงประทานสันติสุขมากมาย จะคอยคุ้มครองใจของข้า ทุกวันทุกเวลา ข้าผจญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าเผชิญทุกๆอย่าง ด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าใด ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ